Hi สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า wormate dot io เย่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 เออก็อาจจะงงนิดหน่อยว่าเอออะไรเนี่ย มาเล่นอะไร worm อะไร worm ก็คือหนอน หนอนน้อยไงเกมหนอนน้อย เออ น่าจะรู้จักกันดีนะ เออมันก็มีช่วงหนึ่งที่ฮิตมากๆเลยเกมหนอนน้อย ไม่รู้ตอนนี้อาจจะยังฮิตอยู่ก็ได้ เออ เออ เกมหนอนน้อยน่ารักปุ๊กปิ๊ก ก็คือเหตุผลที่มาเล่นอันนี้ก็เพราะว่า อ่า คอมพี่ฟ้ามีปัญหาอยู่นิดหน่อยแล้วตอนนี้ก็สามารถเล่นได้แค่ไอเกมหนอนน้อยตอนนี้ <laughs> ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้อ่าคอมของพี่ฟ้าด้วยนะคะ <laughs> โอเค มาเอ่อจริงๆเกมเนี้ยพี่ฟ้าเล่นในคอมใช่ไหมมันสามารถเล่นในโทรศัพท์ได้ด้วยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีให้โหลดใน Google Play ด้วย มี App Store ด้วย เล่นได้ทั้งอ่า Android แล้วก็ iOS เลยนะคะ ก็สามารถไปโหลดกันได้นะคะที่ wormate dot io อ่าได้ค่าพรีเซนเตอร์ไหมก็ไม่นะคะ <laughs> ดิฉันไม่ได้ค่าพรีเซนเตอร์นะคะแต่ดิฉันก็แบบอ่าถ้าใครอยากเล่นก็เล่นตามตามนี้นะจ๊ะ โอเค มาตั้งชื่อกันก่อนแน่นอนว่าต้องเป็นชื่อช่องที่น่ารักของเราเนี่ย REGAL.B เลย login เหรอ อ่า พี เอส แล้วกันนะ นี่กำลังโหลดเข้าเกมแล้ว มาแล้วนี่เป็นหนอนน้อยสีส้มหรอ กินกินกินลูกลูก <laughs> มันมันเปลี่ยนสีมาได้อ๋ออยากได้สีเนอะสีม่วงอ่ะจะแบบเป็นเอกลักษณ์ของเราไง กิน ไปลูก ไป นี่ก็เป็นเพลินๆดีนะ เพลินๆเลย กินโอ้โอ้โอ้ยอุ้ยตรงนั้นเขามีลาย โอ้อ้าวเงอไปชนเขาเองเฉยเลย ไม่นะ โอเค ตอนนี้คือเราอะเราได้น้ำหนักหนอนเนี่ย เราสามารถแบบ อ่า เพิ่มน้ำหนักของหนอนสิ โอ้ พูดไม่ถูกเลยนะ <laughs> เราสามารถเพิ่มน้ำหนักหนอนได้ถึง สิบสาม โลใช่ไหม เอาใหม่นะ เราเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ นี่ setting อันนี้เลือกเลือกสีป่ะ อ่า เลือกสีไม่ได้หรอ ไม่มีให้เลือกสีหรอ อยากได้สีม่วงอ่ะ โอเค มาเริ่มรอบใหม่กันนะ รอบนี้เนี่ย เราได้ทำการล็อกอินผ่าน Gmail มา ทำให้สามารถเปลี่ยนสีได้แหละทุกคน นี่เปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนสีได้ เห็นปะเห็นปะโอ้ หรือว่าจะล็อกอินผ่าน Facebook ก็ได้นะ เออ แต่ว่าเราถนัดล็อกอินผ่าน Gmail มากกว่านะ ก็มันสามารถเปลี่ยนสีได้แค่นั้นแหละ <laughs> เออ มี setting อันนี้ อ๋อ นี่ไง log out log out มี delete account อะไรอย่างงี้ว่าไป โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า รอบนี้เราจะเป็นหนอนน้อยสีฟ้าแล้วกันนะจ๊ะ Let's play นี่หนอนน้อยน่ารักสีฟ้า กระปุกกระปิก กิน กินไปเรื่อยๆ อะไรอ่ะ มี มีอะไรบ้างเนี่ย อ่า มี โอ้โห กินเร็วมากลูก อ่ มี มีโดนัทอะไรขนมปังเหรอใช่ไหมคุกกี้อุ้ยอะไรอะไรอะไรอุ้ยแม่เหล็กเหรออุ้ยแม่เหล็กโอ้โหโอ้โหกินสนุกเลยแม่เหล็กดูดขนมเลยดูดขนมอุ้ยอะไรอะอะไรอะไรอุ้ยยืดตัวเฮ้ยเราโตขึ้นแล้วเราโตขึ้นแล้วอันนี้อะไรไม่รู้เก็บเก็บเก็บมั่วเก็บซั่วไปหมดตอนนี้อุ้ยโตบอกเลย บอกเลยว่าอนาคตเนี่ยอันดับหนึ่งอยู่ไม่ไกลเราตอนนี้เราอยู่อันดับที่เท่าไหร่เนี่ยสองร้อยสี่นะสองร้อยสี่เราจะไต่อันดับขึ้นไปนี่เมื่อไหร่ที่เราอยู่อันดับต้นๆแล้วก็บอกเลยว่าตัวใหญ่ยักษ์ไม่มีใครสู้เราได้แน่นอนค่ะอุ้ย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 เรียบร้อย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 เสร็จค่อยเสร็จค่อยมาชนค่อยก็เสร็จค่อยสิ นี่โอ้ยแม่เหล็กได้แม่เหล็กอีกแล้ว ตอนนี้เริ่มเวียนหัว แบบน้องน้องแบบเลื้อยเร็วมากเลยน้องหนอนของเรานี่น้องหนอนน้องหนอน นอนหนอนอุ้ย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 ตัวเบลอเลยว้าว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 เกือบชนแล้วเกือบชนแล้วนี่เราโดนล้อมอยู่หรือเปล่าเนี่ยฮะนี่เราโดนล้อมรอบด้วยหนอนตัวเบ้อ อยู่หรือเปล่า อุ้ยอะไรอะเมื่อกี้อะไรเราสัมผัสได้ถึงเรดาร์อะไรจากข้างหลังก็ไม่รู้อุ้ยเราเก็บอะไรได้หูลายตามากใครดูทันบ้างเนี่ย <laughs> ทางนี้มาทางนี้ เราพยายามจะเคลื่อนตัวช้าๆนะเพราะว่าเอ่อทางไม่ใช่แค่คนดูนะคะคนคนเล่นเนี่ยก็ลายตาเหมือนกันค่ะ <laughs> อุ้ยทำไมตัวเราโหดอะ ทำไมตัวเราโหด <laughs> วันนี้เราอยู่ที่อุ้ยอันดับตกด้วยอะทำไมอะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นแล้วตัวเราหดได้ยังไงอะอ๋อถ้ามีของกินหลุดออกไปจากตัวเราอะตัวเราก็จะหดใช่ไหม โอเค อ๋อนี่นี่นี่โอ้ยเล่นโอ้เบิร์ด โอเคเราอะไม่ต้องไปเร่งเครื่องน้องก็ได้น้องจะได้โตเร็วๆนะเนี่ยเพราะเราเร่งเครื่องน้องอะน้องก็เลยแบบอื้อออกมาเป็นอาหารแล้วน้องก็เลยตัวหดลงโถ่เอ้ยโหนั่นเขาลายอะไรอะอลังการการสร้างเวอร์วังมากค่ะ อุ้ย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 เจอเจอเจออะไรอะมันคืออะไรก็ไม่รู้นะ อะไรอะ อู้ อู้ โอ้ โอ้โหเราเก็บตัวช่วยได้สองตัวเลยทีนี้ บอกเลยว่า เจอค่อยแน่ มาไปอุ้ยข้างบนเราเราเห็นอะไรแวบๆนี่เก็บเก็บให้หมด เก็บให้หมดอุ้ยนี่มันเพิ่มน้ำหนักเราใช่ไหม ไอ้เจ้าไอ้เจ้าแบบว่าสีสีชมพูชมพูเมื่อกี้ ทำให้เราตัวโตขึ้นเอาแล้วเราจะมาเลี้ยงหนอนกันนะคะ อุ้ยอะไรเมื่อกี้ใครแวบๆไป ใครแวบๆไปคะ อุ้ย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  อุ้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อย่ามาใกล้เด้อ อย่ามาใกล้ค่อยเด้อสู เฮ้ยอยากเราอยากได้ลายเท่ๆบ้างอะเมื่อไหร่จะได้หรอต้องเลเวลสูงๆก่อนหรือเปล่าถึงจะแบบได้ อ้าวเลื้อยไม่โดนอาหารเลยโถย โหตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก นั่นเหมือนลายธงชาติเลยอะธงชาติประเทศเพื่อนบ้านเราปะอุ้ยอย่าอย่าเขาล้อมเรา อย่าอย่าไปใกล้เขาเดี๋ยวเราโดนนะ เดี๋ยวเราโดนงาบเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยคูณสองคูณสองคูณสอง เอ๊อย่ามาใกล้ดิกลัวเด้อ โหตัวใหญ่มาก อุ๊ยเพิ่งเห็นว่าอันดับที่หนึ่งเนี่ยเหมือนคนไทยเลยปะชื่อขอปปปอ่ะ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยอะไรอะนายอย่าอย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้อุ้ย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 ขอขอหน่อยนะขอหน่อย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 ขออีกหน่อยอ่าขออีกหน่อยขออีกหน่อย โอ้โหลงนั้นก็คือแบบสุดสุดติ่งสุดติ่งมาก ถ้าเราตัวใหญ่แล้วอะเราก็จะแบบ ไปไล่ชนเขาว้าว ไปวิ่งไล่คนอื่นเขาโอ๊ยโอ๊ยเขาดักเราอยู่ เขาดักเราอยู่โอ๊ย โอ๊ยโอ้โหเฮ้ยหืมขอหน่อยนะนายขอหน่อยนะ ขอหน่อยขอหน่อยเลยนี่ ร่ำรวย อ้วนพรี เออขอเรียกว่าอุดมสมบูรณ์สิ <laughs> เฮ้ยอุ้ยเป็นไงเล่าไอ้น้องอย่าคิดที่จะ อย่าคิดที่จะเล่นกับพี่ไอ้น้องโอ้โหพี่หลอยเก็บข้างๆอ๋อ บอกเลยแค่นี้ เอาชนดิชนชนชนแล้วฮัลโหลฮัลโหลไม่ชนหรอ ไม่ชนเราหน่อยหรอนาย อุ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเก็บได้อีกหนึ่งเก็บได้อีกหนึ่งตอนนี้เราอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วเราอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วนะคะ อันดับต้นๆไม่ห่างไกลบอกเลยงานนี้ มันเพลินมากเลยอะเนี่ย โอ้โหเฮ้ยชนเรียบร้อย <laughs> เราไปชนเขาอุ้ยนี่เราเราเพิ่มน้ำหนักหน่อยได้ต้องสองร้อยกว่าเอ้ยสองพันดิสองพันงงเลขเลยนะเล่นจนงงเลขเลยเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบอีกรอบ อุ้ยเลเวลสาม level up เลยอะ โอ้เนี่ยเราสามารถเอาเอาเอาเหรียญอะมาซื้อ มาซื้ออ่าเขาเรียกว่าอะไรแต่งตัวน้องหนอนได้ใช่ไหมน้องหนอน <laughs> แต่ว่าน่าจะต้องทำในแอปนั้นเล่นทางโทรศัพท์ถึงจะแต่งได้เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอบนี้ขอเปลี่ยนสีหน่อยนี่ ลูกครึ่งเป็นหนอนลูกครึ่งสีน้ำเงินกับสีเหลืองมารอบสุดท้ายบอกเลยรอบนี้จะแบบ ฉันจะต้องไปเลขหลัก แบบ เลขสองตัวให้ได้ ไปเลยน้องหนอนลูก น้องหนอนของแม่ น้องหนอนของพี่ น้องหนอนตัวน้อยปึ๊บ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  เราต้องแบบไปซิ่วตัวใหญ่ดีไหมไปซิ่วตัวใหญ่ทำมาเป็นนะ ทำมาเป็น อุ้ย อุ้ยลายเท่จังเลยอ่ะ สีม่วงด้วยอ่ะนาย นายซื้อมาเท่าไหร่อ่ะสงสัยเราต้องไปโหลดเล่นในโทรศัพท์บ้างแหละ <laughs> อุ้ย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 เมื่อกี้มีหนอนมาชนเรา นายอย่าซิ่งดินาย อันตรายนะ เอ้ยเหรอกล้าที่จะกล้าที่จะชนฉันเหรอ เถอะเอ้ยเถอะเอ้ยเนี่ยจุดจบของสายซิ่ง จุดจบของสายซิ่งนะ ตอนนี้เราก็เติบโตขึ้นมาได้ไม่ธรรมดาแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดน้ำหนักของเรานะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่อันดับที่หนึ่งร้อยหกสิบ เจ็ด เยี่ยมเลย ไปต่อไปต่อไปต่อ ขอโตกว่านี้ ขออ้วนๆเลยนะ เป็นหนอนสุขภาพจี อุ้ยคูณสิบ อะไรอะอะไรคือคูณสิบอุ้ยชนดิ ชน ชน ชนเลย เอาแล้ว ต้องตามประกันแล้ว <laughs> ตามประกันมาเคลียร์เลย เกิดรถชนกัน <laughs> อ่า เก็บ เก็บตัวช่วย เก็บตัวช่วย ไม่รู้ว่าช่วยอะไร มันยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ <laughs> อุ้ย ตัวดูด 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 ขอนะคะ ขอนะคะ นี่เรายังไม่ค่อยเจอตัวใหญ่ๆสักเท่าไหร่นะ แบบไม่ได้อยู่ใกล้เราขนาดนั้นเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาแล้ว เอาแล้ว ตรงนี้ ตรงนี้สู้กันแล้ว ตรงนี้สู้กันแล้ว ตรงนี้สู้กันแล้วใช่ไหม เราอยากเข้าไปใกล้นะ เราไม่เสี่ยง เราไม่เสี่ยง <laughs> เรายังเป็นแบบหนอนเลเวล เลเวลน้อยอยู่ ตอนนี้เราอยู่อันดับที่ แปดสิบห้า ของเซิร์ฟเวอร์นี้นะคะ อุ้ย ตัวเพิ่มน้ำหนักนี่ โต โต ตอนนี้เราอยู่ที่อันดับ เก้าสิบ แปดสิบเก้า อ่ะอ่ะเมื่อกี้น่าจะมีคนแซงเราไป คือพี่ฟ้าเริ่มเวียนหัว <laughs> เลื้อยไปเลื้อยมาเริ่มเวียนหัวนะ แต่ว่าเราตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยใช่ไหมเนี่ย เพราะว่าดูเหมือนว่าของกินอ่ะ มันจะเล็กลงเรื่อยๆเลยนะ ดูดิ ส้มเส้มอะไรก็เล็กลง เราโตขึ้นแล้ว โอ้ยตัวดูดตัวดูด เอ๊ะทำไมเซิร์ฟเวอร์นี้ดูเหมือนคนน้อยๆนะ ทำไมอ่ะ อุ้ยอุ้ยชน ชน เรียบร้อย อุ้ยอ้า แพ้เขาแล้วเงอ โอเค ก็จบไปแล้วนะกับการเป็นหนอนซิ่งหนอนซ่าหนอนสู้ <laughs> เอ้ย สนุกเหมือนกันนะเพลินเหมือนกันนะเนี่ย เออ ใครอยากเล่นก็ลองเข้ามาเล่นนะด่าในเว็บนี้ เดี๋ยวเราก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันเนาะสำหรับใครที่เล่นในโทรศัพท์เนี่ยก็เข้าไปโหลดได้ที่ Google Play หรือ App Store ได้เลยนะ wormate dot io ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะ แต่ขายเหมือนได้ตังค์ <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะทุกคน บ๊ายบายจ้า